วิธีการทอผ้าไหม วิธีการทอผ้าไหมต้องทำด้วยใจอันมุ่งมั่น ได้มีปัจจัยสำคัญสลับซับซ้อน
เห็นบ่ นี่คนเนี้ยคนเนี้ยเห็นบ่แม่จันสี
แม่จันสี
อืม คนนี้ที่เป่าแคนน่ะสุริยาผัวของเจ้า
สุริยา
แม่น
เหมือนพ่อแม่ออบกอดทุกคามอบใส่พื้นผ้า หากด้วยจิตวิญญาณ ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่ะ ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่ะความหักในโลกาใสสีเท่าพ่อแม่หักเกิดจากใจมอบให้ลูกคักแท้ คักแท้เอ้ยคักแท้คักแท้อย่าแปรเปลี่ยนส่วนนึกใจลูกแสงตะวันแสงดาราจำไว้สองแก้วตาดวงใจอย่าลืมคำแม่สั่งผู้อื่นหักจะกวงพัวพื้นนั่งผู้อื่นสั่งจะกวงพัวพื้นผ้าคุณบิดามารดาเอาแผ่นดินแผ่นฟ้าแผ่นฟ้าเอ้ยแผ่นฟ้าแผ่นฟ้ามาเทียบเท่ายังบ่ถึงให้ลูกหวนคำหนึ่งถึงวันข้างหน้า วันพ่อแม่รับลา สิ้นบุญจากไป สิ้นกอโซกับสบาย เก็บไว้เบิ่งต่างหน้า ให้ลูกทั้งสองหักษา ความดีไว้
อยู่ใส่นอ ไปอยู่ใส่นอ หูอยู่บ่ ว่าคิดน้ำลายโชคชะตา จังแม่นใจร้ายพัดไปตกใส่นอใจ ดวงนั้นอยู่ทางนี้ใจยังเฝ้ารอยังคิดต่อ ต้องมี
เจ้าจำผัวของเจ้าได้บ่
ถึงมือนี้
สุริยา ผัวของลุงอรุณ
แม่นแล้ว เจ้าจำผัวของเจ้าได้แล้วแม่นบ่
สุริยาคือผัวของลุงอรุณ
และคนนี้
อยู่ไส นอ
แสงดาราลูกสาวหลา
แม่
แสงตะวันลูกไส้กก
แม่นแล้ว เจ้าจำลูกเจ้าได้แล้ว อีนางคนนี้ล่ะแสงดาราลูกสาวของเจ้า
แสงดารา
ขึ้นรถสายหักหลายไปบังไป
โมเมนแสงดาราตัวน้อยๆแสงดาราอีหลาของแม่ แสงดาราอีหลาอีหลาของแม่อยู่ไส
ลุงอรุณ ใจเย็นๆลูก ลุงอรุณ
แสงดาราอีหลาของแม่
ลุงอรุณลุงอรุณ
แสงดารา
ลุงอรุณเอ้ย
แสงดาราอยากกินนมแล้ว
เอา ลุงอรุณ
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว